เอาออกแล้วยังไง
แต่พี่จะเดินไปเหยียบไงเพราะมันต้องขยับก่อน
ปุ๊ไปเลยปุ๊
เอาวางไว้นั่นแหละ
นี่คือการเนรมิตทางเดินแห่งรัก
ต้องมันต้องยึดก่อน
สวนี่ก็ สวนี่ก็ทำงาน
มันต้องยึดก่อน
คล่องแคล่วว่องไวนะ
ค่อยใส่
โอเคว่องไวนะ
ค่อยใส่น้ำหนักของค่อยทับพยางอุปสา
งั้นไม่ต้องทำเราอยู่นั่นแหละเราทำเองเขาบอกเราว่าทำงานคล่องแคล่ว
วาย
ตรงหรือยัง
วันนี้เรามีหัวหน้ามาคุมฮะส่องกล้องไปก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะ
โอเคตรงแล้ว
เห็นไหมถึงบอกแล้วถึงต้องนั่งทับ
เออนี่ไงอย่างนี้เขาเรียกตรงตรง
ย่างหนีคอยบอก
ถูกต้องแล้วนั่ง
นี่ฮะคนคุมงานฮะนี่ นี่นี่คนคุมงานฮะ นี่ป้าไม่อยู่ฮะนี่คนลุงส่งลุงเสือมาแทนนะ
ทำไมจะยึดห่างแท้
ห่าง แค่เอาหลัก
อ๋อโฟร์แมน
ไม่ได้เอาแค่นี้เดี๋ยวก็เติมอีก
ไป ไปอีกไปอีก อ๋อ
นี่คือเอาหลักมันไว้เฉยๆโอ
หัวหน้าท่านมา ไปไปไป้
ยลูกเป็นพัน
ต่อบ้าง
เห็นไหมมันตอกยากแต่ดินมันแข็งเนี่ย
พระอย่างสวยงามเลย
จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไหมเนี่ย
อ๋อหาคนตีมายึดนี่แม่นี่
มันตอกไม่ลงมันเป็นกรวดมันถ้าเป็นทรายหรือดินธรรมดามันก็ได้อยู่
เอาคอยทับขยางอยู่
เอาตอกไป มันหินแข็งเอ้ยมันดินแข็งมันตอกไม่ลงมันเป็นกรวดไง จริง ไม่ได้มันไม่ลง ตรงนั้นมันลงเพราะมันเป็นดิน อืม
มีอยู่ตะปู
สร้างทางเดิน ทางเดินแน่แบบนี้
เอานี่ลงนี่
ก็เห็นลงไปแค่แบบว่าให้มันพักอย่างนี้พอแล้ว
เอาพลยึดมัน เดี๋ยวนะนี่นี่นี่
เออเพราะว่าไอ้นี่มันตอกไม่ลง เดี๋ยวก็ทำประมาณเดินเนี่ยลุงเสือให้มันเดินได้อย่างนี้นะ ให้มันเดินได้จังหวะนี้พอดี
อันนี้ได้แล้วตะปูนี่
เออนี่ก็ได้ถูกต้องแบบนี้ก็ได้อยู่
แต่เอาใส่อันดำๆนี่ไหน
เออ
เอาอยู่กองถ่ายแล้วเนี่ยกองถ่ายทำ
เอานางแบบของเรา
โอ้โหเอ้ยหมุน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  หมุน
เขาเรียกว่านางแบบ
เอา เอาอันนี้ใส่รู
ก็ต้องเดินดูก่อนว่ามันเดินได้ไหม เออ นางแบบของเรามีทุกรุ่นนะเอฟซี
เอาใส่รูนี่
มีตั้งแต่รุ่นเล็กถึงรุ่นใหญ่นะ
แล้วก็เราเราเราก็เรายึดให้ไม่ให้ลมมันพัดแต่แต่ที่จริงเราก็จะจะทับหินทับอันนี้อยู่
ชอบไซส์ไหนนะคะก็กดหนึ่งได้เลยนะคะ
ใช่
ก็
หมดปัญหา
มันไม่อยู่
ไม่ประโยชน์เลยบ่
มันตื้น
ไม่อะไรเลย
มันตื้น
เหรอ
มันตื้นเกินไป
ไม่หรอก ไม่ต้อง ทับมันเลย ทับมันเลย
เออถ้าถ้าอย่างนั้นก็เอาอิฐ
เอาบล็อกมาวางเลย
เอาบล็อกมาวางแล้วยึดยึดแค่
ตอกตอกตอกพยายามยึดหน้าหลังให้มันได้ เพราะว่าเขาต้องเอาอิฐมาวางมันบ่ปิวดอกไป จัดการ
เอาแค่อิฐมาวางไว้ชั่วคราวให้ลมพัด
เอาอิฐมาวาง
ฮะ
เพิ่นห้องหายเมื่อ เมื่อเร็วเพิ่นห้องหายที่ว่า ค่ะ
ยายดูกล้องให้หน่อยเดี๋ยวเขาจะขอบคุณคุณแม่ก่อน
อ่าไปไปทางนั้นแล้วมันถึงสวยทางนี้มันย้อนแสงไป
อืมใช่
อืม
เมื่อคืนนี้นะฮะก็คุณแม่ เอฟ ซี เดินทางมาจากเยอรมันนะครับผมก็มาถึงก็ประมาณสองทุ่มแล้วนะครับ
อืม
กินข้าวเสร็จ
อืม
นะฮะก็พาท่านไปนะเข้าที่พักเนาะนะฮะรีสอร์ทที่อยู่เลยจากสี่แยกกุฎคำไปนิดนึงนะครับ
อืม
ก็คุยกันว่าเช้านี้จะให้ นะพี่เสือพาไปซื้อผลไม้ไปซื้อของมาไหว้ปู่นะแต่เผอิญว่าพี่เสือติดงานอยู่ตรงนี้ก็เลยให้ยายสมรไปดูแลนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าคุณแม่
อืม อืม
ก็มีธุระนะครับที่จะต้องเดินทางกลับเนาะนะครับ ไม่ได้อยู่จนถึงวันงานนะฮะก็เลยฝาก
ก็เลยฝากของมาให้เสือ
ของมาให้พี่เสือนะอันนี้น่าจะเป็น อ่าพาเลทเครื่องสำอางนะ <laughs> เดี๋ยวไปให้แตงโมลูกสาวนะฮะแล้วก็ อันนี้จะเป็นชาเขียวเนาะนะชาเขียวแล้วก็กระบอกนะฮะกระบอกชงชาด้วยเนาะนะฮะ
ก็บอกใส่น้ำ
อันนี้ก็จะไปให้คุณแม่นะฮะ ก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับ นะของฝากนะฮะที่มีค่าเนาะนะจากนะคุณแม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมนะ ก็ขอนะให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะ
อืม
ปากน้อยๆพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับ ขอบพระคุณนะครับ
ไป
กดภาพนิ่งให้แล้ว
นั่นละเหตุนั่นแหละแม่ปุ้ยเหตุนั่นแหละ
เอ๊ะแบบนั้นแหละถูกต้องแล้ว
ถูกต้องแล้วค่ะ
อ๋อจะมีดอกดาวเรืองด้วย
ใช่
เหมือนวัดธาตุ
อ๋อ
โอ้ยนายแบบ
ไม่นายแบบเขาก็ต้องใส่สะโพกนิดเนาะ
ใส่สะโพกนิดกันวะ
แม่นบ่
นั่น
จริงเหรอพี่เสือ
จริงคนเราเวลาเดินใครจะเดินตรงๆล่ะปุ๊ จะเดินยังไง ถ้าปุ๊เรียงตรงๆอย่างเงี้ยสมมติถ้าปุ๊เรียงตรงๆอย่างเงี้ยใช่ไหมเวลาเดินกัน ก็เป็นอย่างนี้
นั่นแหละถูกแล้วตามพี่เสือนั่นแหละ
พี่มีประสบการณ์ทำสวนมาแปดสิบปีแล้ว
เอา
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่เฮ้ยตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้อายุสี่สิบสอง
แปดสิบมาจากไหน เว้นระยะ
ลุงเสือลุงเสือ โอ้โหเอาทีละสี่ก้อนเลยบอกลุงเสือสุดยอดมากเลย
อืมเอาของ
เพื่อแล้วสองก่อนขึ้นหายได้แต่เป็นจับกันซะแล้ว
แจ๋วแจ๋ว
เดี๋ยวยายเอาไป
พอยังปุ๊
เนี่ยวางดูก่อน
นี่แหละวางอย่างนี้ไล่ไปเลย
ไม่ให้เสือจัดนั่นแหละเพราะเสือรู้
อืม
เออ
ค่อยจะ
เป็นเหมือนทางเดินใช่ไหม
ค่อยจะเอารถ่รถอันนี้ไปใส่อันนั้นบ่
ใช การเดินตามธรรมชาติ
มันไม่สูงไปบอกเฮ้ย
ฮะ
เอาเอาหินโรยให้มันเป็นระดับสูง
สูงไหม อ๋อ
เดี๋ยวโรยหินไงเดี๋ยวเราต้องโรยหิน
โอ้ยหินให้มันเท่าระดับ
อ๋อ
เอาพี่โทรศัพท์พี่มันก็ตันโทรศัพท์ผู้อื่นเหรอ
หืม
โอ้ข้างหลังต้องเยอะ
เดี๋ยวพี่ก็ไปอยู่ในร่ม
ก็มาอยู่ในร่มด้วยกัน มันเบิดหรือยังล่ะเบิดแล้วเหรอ
ยังยัง
เอามาอีก
สวัสดีทุกคนนะคะอยู่กับสมอน คือทางเดิน สรุปแล้วก็ต้องใส่หินบอก
เห็นแต่ตอนหลังหลังจากทำทางเดินเสร็จแล้ว
ทำไมต้องใส่อันนี้ด้วยล่ะ
ครับผม
มันจะได้เต็มเร็วอย่างนี้เหรอ สวัสดีทุกคนจ้า
ท่านบินกลับแล้วเหรอ
คนทำงานทำเพลงดี ต้องที่ลมว่าอะไร เอฟ ซี โยกใหญ่โยกใหญ่
เขากำลังไปส่งแล้ว
ลมแรงกล้องจะล้มไหมเนี่ย
ถ้าล้มมันก็จะล้มเองเลย
ก็ได้เอาไอ้สามขามา มีสามขาอยู่
ไม่เป็นไรถ้ามันล้มก็ล้มไปซื้อไหม
ไม่ยายมีสามขาอยู่ไม่ได้ถือมา
ใจสมอน ซื้อหัวซื้อใหม่เลย
สวัสดีศูนย์คนดูอีกแล้ว
แล้วยังไง เราก็ไปเอาอิฐอันนั้นมา แล้วก็โรย มันก็เสร็จ
หรือว่าให้เราโรยก่อน ว่างก่อนแล้วเนาะ
โรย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 ก่อน
ว่างก่อนแล้วเลย เขาต้องไปเอาอิฐตัวนั้นมาโรย
ที่ตอนนั้นนะพ่อพ่อ
ไปตามล่า
เอาฝั่งไม่ดินมันขึ้นด้วย ฝั่งที่มันไม่มีดิน
ไปไหมยาย เบิ้งให้คอยเบิ้งนู่นนี่ เบิ้งนู่นให้คอยเบิ้งนู่นนี่
ได้ครับได้ครับ ครับผม
เหลือบ่บัดนี้ ขนเข้าไปไว้เด้อผู้ใดบ่ได้ขนมื้อนี้
อยู่กับสมอนชาแนลจ้า
อิฐมันเหลือหวะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราดูอีสีส้มก่อนป้าเอาไว้นี่ก่อน อีส้มเราจะพอหรือเปล่า
เดี๋ยวเฮ็ดอันก้าวยาวไว้ได้ โอ้เตี้ยๆเนี่ยย่างบ่ได้เด้ก่อนอิฐบ่ได้เหยียบหมู่เด้อหั่น
ตกได้บ่
ขามันสั่น ก้าวยาวหลายเพิ่นก็หายอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปยางลองเบิ่งกันเด้อแบบนี้บอก
เจ้าแม่นแล้วหุ่นนางแบบเนาะ
เออเจ้ายางแบบนั้นก็เป็นแบบนั้นแล้ว
เออ
มันยากโพดได
ย่างพดบ่
อือ
เขาไม่ได้ย่างเท่านั้นบ่
ฮะ
หมอเขาเอาหินลง
อะไร
อ๋อเขาเดินแบบนี้เหรอคะ
ทำไมยาวอะไร
ไม่เขาคิดว่าคนเดินฝั่งนี้คนไปฝั่งนี้นะ
ไม่ใช่ให้เดินให้เดินแบบรถธรรมชาติหน่อย
เขาจะเอาหินลง
เดี๋ยวเขาจะลงหินเราก็เดินได้ปกตินั่นแหละ
เออเดินได้ปกติ
อืมเดี๋ยวดาเดินข้างเดียว
เออ อืม ได้
โอ้ยบาดนี้เจ้าจะคนหินบาดนี้รถ
จะลงหินเนี่ยงานหนักของเรานั่นแหละ
ไถจะถือบ่ได้เด้มันสิก่อนอิฐเจ้าจะไป
ผู้ใดใส่เกิบส้นสูงนี่ย่างบ่ได้แล้ว
อ้าวบาดนี้ เจ้าหากระแปงมา
นี่กระแปงมีแล้ว
หิวหินบาดนี้
แอคซีแอคซีแอคซีแอคห้าซี
มาลงชื่อซะก่อนเด้อ
ขั้นซี
เออพันหา
โอ้
งานงานอะไรวัน
นางแบบ
บิดบิดบิดแล้วก็หมุน ยืนแล้วก็หมุนหนึ่งรอบ
โอ้
โอ้ยิบแล้วได้ไปหาหมอ
ก่อน ไม่ยอมหมุนอีกแล้วหมุนไม่ได้
เขาบอกให้เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดบาทหนึ่ง
เดินเหมือนแม่ดามันไม่ใช่
เหรอโอน
เอาแล้วมืออาชีพตัวจริงมาแล้วท่านผู้ชม
อีกแล้ว
เออ
จะเดินให้ดูนะคะ
คือบาด
อ้าวอ้าวนางแบบตัวจริงมาแล้ว
เอาที่ตัดได้ไหม
เออ
เอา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 
โอน
เอา เอา
โอนแต่ละคนโอน
เอา เอาเอ
โอนน้ะ
ยโพสโพสโพส
หันหลังยัง
นั่น
เอา
พอว่าหันหน้าไม่ได้เลย
ว้า
ได้ชื่อคลิปแล้ว
อย่า
เออได้ชื่อคลิปแล้วได้ชื่อคลิปแล้ว
อย่าเหยียบผิดเด้อ ยินอยู่บ่
เออ
เขาจองชื่อคลิปนี้เลยนะ
อืม
เห็นตาแล้วก็หวาน
หันหันหลังเพราะว่าแต่หันหน้ามาไม่
หันหลังยังพอว่าอะไรนะหันหลังยังพอว่า
เออ
หันหน้าไม่ได้เลย
เออ หันหลังยังพอว่าหันหน้ามานี่ไม่ได้เลย
หันหน้าแล้วดูไม่ได้
เออ
สวยสวยค่ะ
เลย
อืม
สวย
อย่าว่าอันนางแบบอย่าเหยียบผิดก้อนอิฐเด้อ
เอาเฮ็ด ป้าเฮ็ดกระดกให้เพิ่นแหน่
เอาเอา
ผิดผิดก่อนจักหน่อยแหน่
เอาแล้วแต่ชีวิตเอา
เออ